สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านเลย วันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับอ้อยนะครับอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ผมจะ ทำการเปรียบเทียบนะครับระหว่างอ้อย อายุอ้อยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับเป็นอายุอ้อยอยู่ที่ สิบสี่เดือนนะครับสิบสี่เดือน กับอ้อยเก้าเดือนนะครับว่าอันไหนมันจะหวานกว่ากันนะครับอ้อยเก้าเดือนผมจะอยู่แถวโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดเพื่อแล้วเอาไป เอาไปคั้นน้ำนะครับแล้วก็เช็คบิกดูนะครับว่า อ้อยอ้อยสิบสี่เดือนกับอ้อยเก้าเดือน ความหวานหรือบริกมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ไปก่อนเลยครับ เนี่ยครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราตัดเอาไป เอาให้เพื่อนๆดูสักสองต้น โอเคเดี๋ยวไปดูตรงโน้นกันนะครับ ตอนนี้เป็นอ้อยเก้าเดือนนะครับเพื่อนๆเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันดูนะครับความหวานสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเลือกดูนิดนึง โอเคผมตัดต้นนี้เลย ต้นกำลังดี เอาไว้สักสองต้น อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาไปทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะครับ เพื่อนครับ อ้อยที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้ผมเอามาทำความสะอาดแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอันนี้คืออ้อยสิบสี่เดือนนะครับ ตอนนี้อ้อยสิบสี่เดือนอันนี้อ้อยเก้าเดือนนะครับ ผมจะเอาในส่วนกลางของลำต้นเลยนะครับเอามาพิสูจน์กันนะครับว่าความหวานสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาอ้อยเก้าเดือนไปทำการ คั้นน้ำก่อนนะครับ ก็ ในเครื่องคั้นน้ำผม ตอนนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีเมื่อสักครู่ได้คั้นน้ำอ้อยไปเดี๋ยวผมเททิ้งให้หมดอีกนิดหนึ่ง นะครับก็เกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า เราเอา อ้อยเก้าเดือนมาคั้นกันก่อนเลย เดี๋ยวเรามาเช็คความหวานกันนะครับอ้อยเก้าเดือนนะครับ เดี๋ยวผมใช้แก้วนี้นะครับ ใส่อ้อยเก้าเดือนนะครับ ใช้แก้วสีที่มีเครื่องหมายกาชาดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เกลี้ยงเลย อันนี้พิสูจน์กันเฉยๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีเกี่ยวกับการค้าอะไรนะครับ ทำให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะครับ ครับนี่เป็นอ้อยสิบสี่เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาคั้นกันดูนะครับ ในนี้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีกากอ้อยนิดหน่อยช่างมันนะครับ ทำสองรอบนะครับเพื่อนๆ จะได้น้ำอ้อย เห็นวินอ้อยแก้วสีนี้นะครับเพื่อน สีสวยไหมครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับ ครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาใช้เครื่องมือ test กันเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่อง test ความหวานนะครับ มีหน่วยเป็น Brix นะครับ ก็ เดี๋ยวเราทดสอบดูเลย เอาเก้าเดือนก่อนนะครับ เอาอ้อยเก้าเดือนก่อน เราบีบขึ้นมา ทำไม หยดไปประมาณสามหยด หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วตัวนี้ปิดลงไปนะครับ เดี๋ยวผมส่องดูนิดนึง ความหวานอยู่ที่สิบห้าครับ ครับต่อไปเป็นอ้อยสิบสี่เดือนนะครับ เทสสิบสี่เดือนกัน เราหยดลงไปสามหยดเหมือนเดิม นี่ผมเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปิดลงไป เดี๋ยวผมส่องดูนิดนึงนะครับ อันนี้ขึ้นไปยี่สิบครับผมยี่สิบ Brix นะครับ เสียดายนะครับที่กล้องเอ่อเราถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่เห็นนะครับยี่สิบ Brix นะครับตัวนี้ เมื่อสักครู่เก้าเดือนสิบห้า Brix เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับเผื่อจะเห็น แต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่าโดยประมาณนะครับเพื่อนๆโอเคก็พิสูจน์ได้ว่า อ้อยอายุเยอะก็มีความหวานมากกว่าอ้อยอายุน้อยนะครับแต่ว่า ถ้าเราปล่อยให้เยอะมากๆนะครับถึงขนาดเกือบเกือบสองปีเลยไส้มันจะกลวงนะครับแล้วมันออกดอกแล้วมันก็ จะไม่มีน้ำน้ำหวานเลยนะครับ ก็สรุปออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติด เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ